วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ
งานเกษียณอายุราชการ นายปฏิวัติ แก้วคงศรี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเจริญภูผา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลา เขตสอง ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ นายปฏิวัติ แก้วคงศรี เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด สำเร็จการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จบระดับปวช ช่างไฟฟ้า จากวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จบระดับปวส ช่างไฟฟ้ากำลัง จากวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จบระดับปริญญาตรี สาขาอุตสาหกรรมศิลป์ จากวิทยาลัยครูสงขลา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จบระดับปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยทักษิณ ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก อาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านบันนังสตา อำเภอกาบัง จังหวัดยะลา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตำแหน่งผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนเขื่อนบางลาง อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหูแร่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโคกสมานคุณ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเจริญภูผา อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา ตลอดระยะเวลาการทำงานเกือบ สามสิบ ปี นายปฏิวัติ แก้วคงศรี เป็นผู้มีความอดทน สร้างความเชื่อมั่นแก่ชุมชนจนมีลูกศิษย์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี พัฒนาปรับปรุงโรงเรียนและส่งเสริมกิจกรรมของนักเรียน เป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกล เป็นที่รักของคณะครู บุคลากร และชุมชน
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิถี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
ค่ะผอวันนี้เรานะคะจะมาขอบคุณผอที่ช่วยดูแลสั่งสอนตักเตือน ขอบคุณมากเลยนะคะ หนูรักผอนะคะ
ดีค่ะ หนูขอบคุณผอที่ดูแลพวกเรามาตลอด คอยสนับสนุนปรับปรุงโรงเรียน หนูจะเก็บผอในอยู่ในความทรงจำที่ดีของหนูตลอดไปค่ะ
หนูรักผอค่ะ
ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต